สวัสดีค่ะ หนูจะมาซื้อของเล่นนะคะ นี่ค่ะดูสิ
วันเกิดโอลิเวียวันไหนคะ
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่คะ
19
16 ลูก Tomorrow is 16 August.
วันนี้ของเล่นไหนก็สวยอยากได้ทั้งหมดเลยอ่ะ โอ้ย ตัวไหนก็ซื้อไม่ได้
อ่ะไม่มีนะคะ ไปร้านที่สองต่อ ร้านที่สามละ
แพ็คนี้ดีกว่าเอาแพ็ค ให้เขามีเพื่อน เพราะอันนี้มีเตียงแต่ว่าอันนี้ไม่มีเตียงเขานอนได้ไง
ได้แค่หนึ่งกล่องค่ะโอลิเวีย just one โอเค
แม่จะดูป้ายก่อน อันนี้ไม่มีที่นอนแม่ไม่อยากให้เขานอนเหรอ อันนี้มีที่นอนต้องให้ลูกนอนนะเนี่ย ต้องย้อมผมสีนี้ คิดก่อน อันนี้มีเสื้อผ้าเล็ก อันนี้ก็มีลักเกจอันนี้มีเสื้อผ้าเยอะมาก อันนี้มีแม่
ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค
อันนี้ที่น้ำตังซื้อนี่น้ำตังซื้อไว้เอาไว้ใส่
ไหนโชว์ให้แม่ดูซิว่าสรุปโอเลียเลือกอะไร หันมาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆทะแดม นี่เป็น happy birthday ล่วงหน้าของโอลิเวีย
ไม่หยิบของดันโอเค
หนึ่งเซตใหญ่ๆเลยค่ะ
เฮ้ย โอเค
ขอบคุณแม่จ๋ายัง
ขอบคุณค่ะ